นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
นะคะหลวงตาชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
ชื่อจริงชื่อว่ามงคลธรรมธรรมปาโล
ค่ะ
ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าหลวงตายาว
หลวงตายาวนะคะหลวงตาอายุกี่พรรษาเจ้าคะ
อืม อาอายุทั้งหมดเจ็ดสิบสองแต่บวชมาสิบสองปี
อ๋อบวชมาสิบสองปีแล้วนะคะแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็อายุเจ็ดประมาณเจ็ดสิบสองปีแล้วนะคะหลวงตามาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานี่ในช่องทางไหนเจ้าคะ
ในช่องทางของ YouTube
อ๋อ ดูใน YouTube แล้วเห็นว่ามีอาการเดียวกันเหมือนกันก็เลยลองโทรมาสอบถามใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ก่อนจะลองก็ลองของบริษัทอื่นดูก่อนมันมาหลายหลายบริษัทกินแล้วรู้สึกว่า ต้องเข้าโรงพยาบาลก็เลย ลองพวกนั้นหายไปก็เลยลองซื้อดีบูลดูอยู่หรือเพราะว่าเหลือเหลือแต่ดีบูล
อ๋อ
อ่าที่โฆษณาอยู่ก็เลยซื้อของ โยมไป
ก็เลยลองตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลมาทานใช่ไหมเจ้าคะ
เพราะ อ่าอ้าวแพงแพงก็แพงเขาต้องคิดเท่านั้นแหละ อื
<laughs> เจ้าค่ะแล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ม ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
จ้า
อืม
ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขาแล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะแล้วก็
อ่า
ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายกินหมด เก้ากล่อง
อ๋อหลวงหลวงตาฉันไปทั้งหมดเก้ากล่องก็
อ่า
เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพักพักครึ่งทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
อืมรู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ ครับเดี๋ยวมีอะไรจะถามอีก
ค่ะ ค่ะก็คือหลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะเพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิม น้องชายก็เหมือนกันสองครั้ง
ถือว่าราคาแพงแต่ว่าคุ้มค่ากับที่จ่ายไปุ
คุ้มค่าค้มค่า
ค่ะ
ก็พยายามจะเก็บเงินให้กินเต็มคอร์สนะ
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันแย่มากว่าโอ้รายได้ไม่มีเลยโยม
ถ้ามีคะแนนสักหนึ่งร้อยคะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยคิดว่าจะให้กี่คะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราคะ
ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
<laughs> สุดยอดนะคะมีให้มีหนึ่งร้อยคะแนนจะให้เก้าสิบห้าคะแนน